เรียนพี่น้องที่เคารพรักยิ่ง ประเด็นที่สำคัญในกระบวนการบริหารประเทศ ก็คือนโยบาย ถ้าจะแยกเป็นหลักๆก็เป็นวาระแห่งชาติ เช่นนโยบายเศรษฐกิจ นโยบายทางสังคม นโยบายการเมือง นโยบายต่างประเทศ เรื่องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นทุกพรรคต้องบรรจุนโยบายที่เป็นรูปธรรม แล้วก็ไปชี้แจงให้พี่น้องทราบนะครับ วันนี้ หนึ่งในเกือบร้อยพรรค ตอนนี้จดทะเบียน แปดสิบเจ็ด พรรค จะต้องไป พบพี่น้อง จะต้องไปหาสมาชิก จะต้องส่งผู้สมัครครับ วันนี้มีผู้สมัครพรรค ประชาธิปไตยใหม่ครับ นี่เป็นคนรุ่นใหม่ ว่าที่ด็อกเตอร์ นะครับ ทั้งเรียนทั้งทำงาน แล้วมีตำแหน่งตั้งแต่หนุ่มๆ การเมืองต้องทำแต่หนุ่มๆนะ เป็นรองหัวหน้าพรรค และ จะสมัครที่ปทุมธานีด้วย อ้าวมองยังไงมองตั้งแต่พลเอกประยุทธ์รัฐประหารมาห้าปีแล้วมาเป็นอีก แล้วก็อยู่ในรัฐบาลด้วย แล้วก็ มาเจออาจารย์ที่เรื่องพลังงานเนี่ยมองยังไงในช่วงนี้และในการเลือกตั้งไกลเนี่ยเอาสั้นๆเลย
ครับขอบพระคุณท่านส สสท่านประเสริฐเลิศยโสนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับแล้วก็ ท่านสส โบสนะครับ <coughs> ในความคิดในของผมนะครับ ผมลงที่ปทุมเนี่ย ปัญหาในในในที่ปทุมใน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 จังหวัดปทุมเนี่ย ส่วนมากมีอยู่ปัญหาเดียวนะครับ คือปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัว แล้วก็การศึกษา การศึกษาแล้วก็เรื่อง การเงินเรื่องงานอะไรพวกนี้ ตรงนี้ มันทำให้ ปทุมธานีเนี่ยมันไม่เจริญ มันไม่เจริญ มีแต่นายทุน ที่ที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยไม่ไม่ใช่ที่ของคนจน เป็นที่ของคนรวย ใครใครจะบอกว่าปทุมธานีไม่ค่อยมีตึกนะ เป็นเป็นจังหวัดที่บ้านนอกมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นที่ของคนรวย เพราะนั้นแล้วเนี่ย คนคนรวยก็มาทับคนจนอยู่ มันจะไปสร้างธุรกิจอะไรมันก็ไปสร้างไม่ได้ เพราะมันเป็นที่ของคนรวย ทีนี้ วิธีที่จะปรับปรุง ไอ้เยาวชนแล้วก็คุณภาพชีวิตของของชาวปทุมเนี่ยให้มันดีขึ้นเนี่ย ให้มันทัดเทียมกับกรุงเทพเนี่ยมันก็ทำได้ ปัจจัยแรกเนี่ยครับ คนเราเนี่ยคนเราเนี่ยอยู่อยู่อยู่ด้วยกันในในครอบครัวเนี่ย จะจะมีจะเกิดหรือจะจบจบปริญญาตรีหรือไม่จบปริญญาตรีเนี่ย คนที่วางแผนคนที่ถ่ายทอดออกมาให้ให้กับเด็กเนี่ยก็คือพ่อแม่ แต่ว่าถ้าพ่อแม่ไม่ไม่ถ่ายทอดออกมาไม่สามารถถ่ายทอดได้ไม่มีความรู้ความสามารถเนี่ย ก็ต้องพึ่งครูบาอาจารย์ครับผม สถาบันเดียวที่สามารถที่จะสร้างชาติได้นี่ก็คือโรงเรียน เพราะนั้นแล้วเนี่ยต้องมาแก้ไขที่ปัญหาหนี้สินครูก่อน เพราะว่าอะไร ตอนนี้ครูเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มุ่งเป้าไปไป ทำงานวิจัยเด็ก แล้วก็สอนเด็กให้ให้ให้มีศักยภาพ แต่ว่ามุ่งเป้าไปไปทำผลงาน ผลงานในที่นี้เพราะว่าครูเนี่ยติดหนี้เยอะ พอครูติดหนี้เยอะเนี่ย ต้องการที่จะทำผลงานเพื่อปรับเงินเดือนขึ้นตัวเอง ก็เลยเอาเวลาที่จะสอนเด็กเนี่ย มาไปมาแก้ไขปัญหาชีวิตเด็กครอบครัวครอบครัวเด็กให้มันดีขึ้นเนี่ย ไปทำผลงานซะ พอไปทำผลงานปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้ดูเด็กเลยไม่ได้ดูเด็กทีนี้เราก็เลยบอกว่าเราต้องแก้ไขปัญหาหนี้ครู การแก้ปัญหาหนี้ครูนั้นไม่ยากครับผมไม่ยาก คนเขา พรรคพรรคครูไทยนะครับของท่านปรีดาบุญเพิงนะครับก็เคยพูดเคยประชุมกันหลายอย่างนะครับผมว่า มีมีสาเหตุเดียวที่ที่ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้ครูได้มันมีอยู่วิธีเดียวครับผม คือไม่ต้อง ไม่ต้องอ ทำผลงานเลยนะครับไม่ต้องผมทำผลงานเลยเพิ่มเงินเดือนเลยเพิ่มเงินเดือนให้เลย
ประเมินเขาเรียกว่าประเมิน
อ่า อ่า
อ่า
ครับ
ถ้าถ้ามาถ้ามาอ่าประเมินผลงานวิชาการตรวจผลงานวิชาการก็มีการคอร์รัปชันกันในเรื่องของการ ทำผลงานอาจารย์สามเนี่ยครับ มันก็ยังมีปัญหาอยู่ ทีนี้ คุณครูเนี่ยก็ไม่มีเงินไม่มีเงินไปไปโรงเรียนนะครับ ก็ต้องมาจ้างเอาเงินเดือนตัวเองเนี่ยมาทำผลงานอะไรทั้งหลายเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาคือเพิ่มเงินเดือนเลย ครูเนี่ยเป็นเป็นเป็นสิ่งเดียวที่ที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้น เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความรู้ได้
ครับ อันนี้เป็นปัญหาเฉพาะในใน ในเขตจังหวัด ทีนี้ปทุมธานีนี่
อืม
เสริมเสริมเสริมนิดหนึ่งพี่
เป็น ครับ
เสริมเรื่องเรื่องชีวิตความเป็นครู
อืม
ครูบาอาจารย์ก็เป็นครูผมก็เป็นครู เป็นผู้นำครูพาครูเดินขบวนเรื่องนี้ คราวที่แล้วก็มีคนพูดในสภา ครูนี่ ทุกวันนี้นี่ มันไม่ได้ เอาเงินเดือนจากรัฐนะมาจ้างสอน ที่มาจ้างสอนเพราะอะไรคืออะไร คือเงินเดือนติดลบใช่ไหมครับ ติดลบพันหนึ่งสองพันผมก็เคยเป็น หรือไม่ก็ บางเรียนครูเงินเดือนเหลือสองบาทเลยสินะเพราะอะไรมันเหลือแค่นั้นจริงๆ
ครับ
เพราะให้โรงเรียนมันติดไว้นะ เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะ แล้วก็ช่วงหลังก็มาทำผลงาน
ครับ
มาตรฐานผลงาน
ครับ
ทีนี้ผลงานไม่ใช่ทำเฉพาะครูน้อยผอ.ก็ต้องทำ
อืม
นะครับ ครูใหญ่ก็มาเป็นผอ.เลื่อนขึ้นไปเรื่อยนะคือลักษณะนี้ แต่ช่วงผมไม่มีตอนนั้นเป็นเลขาชมรมครูภาคอีสาน
ครับ
ไม่ไม่ไม่มีมีแต่อาจารย์ใหญ่อาจารย์น้อย
ครับทีนี้ประเด็นประเด็นนี้เนี่ย
ใช่ไหม
มันเป็นประเด็นที่เป็นนโยบาย
ทีนี้เรียนเรียนเรียนอย่างนี้รัฐบาลในฐานะเป็นรัฐบาลรัฐบาลเดี๋ยวนี้มีนโยบายแล้ว
คือนโยบาย ครับ
ว่าจะช่วยครูละ ช่วยยังไงคือ หนึ่ง เรื่องการทำผลงาน ว่า เราไม่จำเป็นต้องเอาเอกสารมาอ้างกันได้ไหมเอาผลสัมฤทธิ์เลย เด็กมันมีไปประเมินเด็กไม่ต้องประเมินประเมินผลสัมฤทธิ์เด็กว่าสอนไปยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้า เชื่อไหมเด็กกรุงเทพเนี่ยมาหาผม ว่าเอ้ยหนูอ่านหนังสือพิมพ์ให้ดูซิว่า อ่านคำว่ามติชนนี่ไม่ออกเลย
<laughs>
เด็กปห้าปหกนี่อ่านมติชนไม่ออกผมยังตกใจเลย
ครับ ครับเอาไว้เอาไว้เอาไว้รายละเอียดรายละเอียดนี่จะต้องมา
เออ ครับครับครับ
ขอ
ชี้แจงมันเป็นหลักการ
ขอหนึ่งนาทีได้ไหมอาจารย์
ครับเชิญครับ
เออ
ผมจะบอกให้หนี้ครูเนี่ยเป็นนิติกรรมที่โมฆะโมฆียะ
อ่า
เพราะอะไรทราบไหม เวลาไปกู้เงินมีสองแบงค์ หนึ่ง แบงค์กรุงไทยไปกู้กรุงไทยธนวัฒน์
ครับ เออ
สองแบงค์ออมสินไปกู้ที่สกสค เอาเงินในอนาคตการไปใช้ อาจารย์ทราบไหมเขาไม่มีตรวจเครดิตบูโรผิดพรบว่าด้วย หนี้กับนิติกรรมสัญญา แล้วผู้ที่กระทำคือใครคือองค์กรของรัฐ
ใช่
รัฐทำมันต้องจัดการหนึ่งห้าเจ็ดจัดการไอ้รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง แล้วไอ้กรุงไทยเนี่ย มันมีอะไรไหม อยู่ในกตลกลตกำกับกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์
อืม
อยู่กับพรบแบงค์แบงค์บ้าเลยให้กู้เงินโดยไม่ตรวจเครดิตบูโร
ครับ
โมฆะ และที่สำคัญเลยรู้ไหม บังคับประกันชีวิตไอ้สกสคเนี่ย
เออบังคับให้
คนละเป็นล้าน
เออบัง
ประกันชีวิต มีไหมมีกรมธรรม์ให้ไหมไป
ไม่มี
ภาษีก็ไม่เสียเลิกพี่น้องครูครับอย่าไปใช้มันสู้กันยันศาลศาลเลยฟ้องศาลทุจริต ฟ้องซะบ้างให้ดูเป็นคดีตัวอย่าง
แล้วมีมีสหกรณ์อีก
เออ พูดแล้วมันน่าโมโหผมวันนี้ขออภัยแก่แล้ว
ได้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 
เดี๋ยว
อารมณ์มันขึ้น
ขอต่อต่อให้จบนะฮะ
ครับ ครับครับครับ
อ่าขอขอขอพูดเรื่องนี้หน่อยแซม
ทีนี้ทีนี้พูดพูดถึงเอ่อเอ่อเรื่องครูจบไปแล้วนะฮะทีนี้มาถึงเรื่องของทุนการศึกษา
อ่า
ทุนการศึกษาทีเนี้ย พอพอ สถาบันการศึกษามันดีปุ๊บเนี่ย นักเรียนไม่มีเงินไปเรียน
ใช่ใช่กู้อีก
มันมันมัน มันเห็นมันเห็นต่างกันอ่ะ จบม หก แล้วนั่งอยู่บ้านอ่ะ แต่เพื่อนไปเรียนมหาลัยอ่ะ พอจบออกมาแล้วเพื่อนมันก็เป็นนู่นเป็นนี่อ่ะชีวิตคุณภาพชีวิตเป็นเป็นปลัดเป็นอะไรมั่งเป็นนู่นนี่นั่น เป็นข้าราชการแต่งชุด ไอ้คนไม่ได้ไปเรียนเนี่ยมันต้องมาตอกตะปูเนี่ย ตอกตะปู ทำก่อสร้าง ชีวิตต่างกันสิ้นดี
อ่า
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า ตอนนี้ รัฐบาลเนี่ยให้โอกาสกับนักศึกษาอยู่ แต่มันเป็นการตัดโอกาสด้วย ให้โอกาสยังไง คือการให้โอกาสโดยการ
ผู้เรียน
ให้ไปกู้กยศ แต่ว่า พอจบพอพอจบออกมาแล้วเนี่ย ยังไม่ท่านยังยังยังไม่ยังยังไม่ได้เข้าทำงานเลย เพราะว่ามันมีหนี้หนี้ตามมาอยู่ ก็ไปดิสเครดิตบูโรซะ
อ่า
มันก็
ไปฟ้องก่อน
ให้โอกาสแต่ว่าตัดโอกาสนักศึกษา อ่า ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เนี่ยได้มีอำนาจนะ ได้มีอำนาจจากประชาชนให้มานี่แหละ เราก็เลยยกเลิกเลยกยศ ให้เรียนฟรี
ครับ
ถึงปริญญาตรี ปโทปเอกเนี่ยให้ให้จัดการเอง แต่ว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยให้ถึงปริญญาตรีทุกคนทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นนโยบายหลักๆของพรรคครับ
เสริมเสริมนิดหนึ่ง เสริมเสริมนิดหนึ่งเสริมนโยบายนี้
อืม อืม
ทำไมพรรคประชาธิปไตยใหม่จึงให้เรียนฟรีถึงปริญญาตรีโดยสมัครใจ
ครับ
อืม
เหตุผลเพราะว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบหกของรัฐธรรมนูญปัจจุบันเขียนไว้ว่า
อืม
คนที่เป็น รัฐมนตรี คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีต้องจบปริญญาตรีนะครับ
อืม
อ่า
อืม
ถ้าไม่จบไม่ได้เป็นนะ ก็เลยกลายไปว่าคนไม่จบปริญญาตรีนี่
อืม
ไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกับเพื่อนเลยกลายเป็นบุคคลชั้นสองเลยใช่ไหมลูกพ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่มีพ่อใหญ่มานี่
อืม
ไม่มีเงินค่าเทอม
อ่า
ใช่ไหมครับ ไม่มามีเงินมากรุงเทพก็ไม่เรียนปริญญาตรีเมื่อไม่เรียนปริญญาตรีก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีพรรคประชาธิปไตยใหม่จึงกำหนดไปว่ายกเลิกกยศ
ครับ ครับ อ่า อ่า
เรียนฟรีถึงปริญญาตรีโดยสมัครใจ
ตรงตรงนี้แหละเป็นนโยบายที่ทุกพรรคจะต้องนำเสนอ
นี่นี่คือ
ก็จะให้สสขอนแก่นนี่เป็นยังไงขอนแก่นนี่หนักมาก
เออ
อืม
แล้วทำยังไงจะให้พี่น้องขอนแก่นเลือกตามนโยบายทั้งหมดของพรรคซึ่งจะต้องไปชี้แจงรายละเอียดในการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
หรือหรือทุกพรรคต้องทำงานตลอดอ่ะเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ผมว่าที่ร้อยโทเอ็มโอดบุญทน ว่าที่ผู้สมัครสส จังหวัดขอนแก่นเขตเก้านะครับ ก็สั้นๆนะครับ เพราะว่าเวลามันน้อย
ครับ
คือที่ลงพื้นที่ปัจจุบันนี่เชิงลุก ก็อยาก งวดที่แล้วนี่ผมลงที่ปทุม ปทุมนี้ดูแล้วก็อยู่ ใกล้เมืองหลวง ความเจริญ ก็ต่างจากขอนแก่นมาก ทีนี้ขอนแก่นที่ผมขอท่านหัวหน้าสสสุรทินพิจารณ์จะไปลง รอบที่จะถึงนี่แหละครับอีก เจ็ดแปด เดือนนะครับก็อยากจะไปลง พื้นที่บ้านเกิดตัวเองซึ่งจังหวัดขอนแก่น อำเภอหนองสองห้อง อำเภอพลอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่ ชนบท เป็นพื้นที่ที่ยัง ต้องการความเจริญพอสมควรครับ
หนองสองห้องก็ติดบุรีรัมย์โคราช
ครับ ครับ
ด้านใต้
รอบนี้ เขาทำไว้สามระบบคือจะแยก หนองสองห้องเขตเก้าจากเปือยน้อยโนนศิลาชนบท เอาอำเภอหนองสองห้องมารวมกับอำเภอพล อำเภอพลงวดที่แล้วเนี่ยสสจะมีอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่และโนนศิลา โอ้ยโคกโพชัยนะครับ ทีนี้ว่าเขามาทำไว้ระดับสามคืออำเภอพลกับหนองสองห้องรวมกัน ก็ดีครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันการหาเสียงของผู้แทนนี่ก็จะจะง่ายขึ้น ส่วนถนนหนทางนี่ยัง ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ครับท่าน
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นงานนี้
อาจารย์ครับ งานนี้คืออยากจะให้พี่น้องเนี่ย ดูว่าผู้สมัคร จะลงไปช่วยเต็มที่ไหมอย่างผมเนี่ยถึงจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะเพราะว่ามาช่วยท่านสสอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับผู้ช่วยสสด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถนนแล้วก็ไฟฟ้า น้ำ ชาวบ้านยังต้องการอยู่ โดยเฉพาะถนนเนี่ยอยากอยากจะ เรียกร้องรัฐบาลโดยเฉพาะท่านพลเอก ประยุทธ์และพลเอกประวิตร งบประมาณ ช่วยให้ตกไปถึงอบต.ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า แต่ละหมู่บ้านที่เชื่อมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ถนนเพื่อการเกษตรและ เด็กที่จะไปโรงเรียนเข้าเมือง ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่
ครับ
เทคอนกรีตก็ยังไม่เรียบร้อย ลาดยางก็ยังไม่เรียบร้อย
แล้ว
ชาวบ้านยังต้องการอยู่ครับท่าน
มั่นใจไหมพรรคการเมืองเป็นสิบสิบพรรคจะไป ประชันกันนี่มั่นใจนโยบายพรรคประชาธิปไตยใหม่
ผมอยู่กับพรรคประชาธิปไตยใหม่มา ห้าหกปีผมมั่นใจนโยบายของท่านหัวหน้าพรรค ท่านสสสุรทินพิจารณ์พรรคประชาธิปไตยใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันหัวหน้าพา ลง ทุกอาทิตย์
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะไป
อ่าดี
ต่างจังหวัด
ครับ
เหลือสามจังหวัดภาคใต้ที่ผมยังไม่ได้ไปกับท่านหัวหน้าคือยะลาปัตตานี
อ่า ครับ อ่าทีนี้
ครับ
ดีครับเพราะว่าเรามีเวลาแล้วทุกพรรคก็จะต้องมาแล้ววันนี้ก็ ทางพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็มา เสนอหลักการ แล้วก็รายละเอียดนี่ก็ลงพื้นที่ต้องลงตลอด
เวลามันดีไหม
ครับผม
ครับ อ่าทีนี้ เวลาเวลาพอดี ก็ใช้อาจารย์ สรุปสั้นๆเรื่องพลังงานฝาก
คือ คือ
พรรคการเมืองฝากอยู่ในสภา
คือ ครับ คือคือเรื่องพลังงานผมมั่นใจว่าหลักฐานเราแน่นแต่เมื่อกี้ที่ท่านรองหัวหน้าพรรคพูดถึงเรื่องหนี้สินของเด็กเนี่ยไม่ต้องไปใช้เพราะอะไรไหมมันเป็นแค่มติคณะรัฐมนตรี
อ่า อ่า
มาให้เรากู้
อ่า
หลักกฎหมายใหญ่รัฐธรรมนูญ กฎหมายแพ่งพาณิชย์กฎหมายอาญาเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดผมถามว่าทำนิติกรรมสัญญาได้ไหม ทำได้ไหมทำบัตรเครดิตได้ไหมผ่อนมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครอบครองที่ดินได้ไหมแต่ทำไมพวกคุณต้องไปศาล
ไม่ได้เลย
ครับ
ทำไมต้องไปฟ้องเขา
ครับ
มันไม่ต้องฟ้องโมฆะไปเลยไม่ต้องไปใช้มันเลยเด็กๆทั้งประเทศเลยเลิกใช้
ครับ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ให้ นิติกรรมเป็นโมฆะครับโมฆะเข้าใจคำว่าโมฆะไหม
ครับ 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 อ่าวันนี้
แล้วเวลาสอบเวลาขึ้นศาล
อ่า อ่า
มันต้องมีสหวิชาชีพ
ครับ
สิบแปดปีซื้อมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ครอบครองรถยนต์ไม่ได้แต่มันฟ้องกูได้บ้าเปล่า
ครับ
มันน่าโมโหอาจารย์พูด
ครับ
ขอขอสุดท้ายได้
เรื่องนี้
ครับ
ไหมครับขออีกนิดเดียวนิดเดียว
ครับครับ
อืม
ขอนิดเดียวเมื่อกี้พูดถึงพูดถึงไอ้ชีวิตของเอ่อเยาวชนแล้วก็ข้าราชการไปแล้วเรามาพูดถึงชีวิตของประชาชนที่ เขาทำรายวันมั่ง
อืม
ผมอยากจะเสนอนโยบาย ปรับค่าแรงขั้นต่ำ เป็นแปดร้อยบาท เพิ่มอีกสามร้อยเพราะว่าอะไรทุกวันนี้น้ำมันก็ขึ้น ข้าวก็ขึ้นน้ำปลาก็ขึ้น ขึ้นมาเท่าตัว เท่าตัวก็เพิ่มเข้าไปอีกสามร้อย สามร้อยเนี่ยมันก็ คิดคิดจาก ตัวเดิม ก็คือสามร้อยบาทต่อวันก็คิดขึ้นมาเท่าตัวก็เป็นขอขอให้เป็นแต่ก่อนในมาตรฐานก็คือห้าร้อยก็เพิ่มเข้ามาเป็นสามร้อยก็เป็นแปดร้อยมันจะได้อยู่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประชาชนทั่วไปที่กินรายวันเนี่ย ก็ให้ชีวิตเขาดีหน่อย นะครับเหมือนข้าราชการทั่วไปเนี่ย ข้าราชการเนี่ยต้องต้องต้องปรับปรุงเรื่องนี้
ครับ
นักศึกษาต้องปรับปรุงเรื่อง ทุนการศึกษาส่วนประชาชนก็ขอให้ได้เขามี
ค่าแรง
ค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้นเป็นแปดร้อย
ครับครับอันนี้เป็นนโยบายรวมของประเทศอย่างตอนนี้
ครับ
ครับ
รัฐบาล ก่อนเลือกตั้งนะสัญญาว่าค่าแรงสี่ร้อยตอนนี้ยังสามร้อยอยู่แล้วก็ประชุมครั้งสุดท้าย อันนี้เป็นเรื่องเรื่องมวลรวมของประเทศและเป็นนโยบายพรรค เวลาพอดีครับอาจารย์ เราพูดน้อยแต่ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปทุกพรรคจะต้องลงไปชี้แจง นะปทุมธานี แบ่งไม่ออกว่านี่คือกรุงเทพนี่ปทุมเรื่องจราจรเรื่องสารพัด เรื่องคนว่างงาน สารพัดเพราะฉะนั้นรวมนโยบายแล้วรวมทั้งประเทศ ซึ่งจะต้องให้พี่น้องตัดสินใจก็ ให้ท่านหัวหน้าพรรคสุรทินสรุป ว่าวันนี้
ครับ
คุยกับพี่น้องคุยกับรัฐบาล ว่านอกจากจะป้องกันเรื่อง
โควิด
สุขภาพ
อ่า
อ่าแล้ว ทำยังไงบ้างนับถอยหลังเตรียมตัวยังไงเชิญครับสรุปเลยครับแล้วก็ปิดประชุมวันนี้ครับ
ครับ ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆว่าการประชุม
ครับ
สภาประชาชนตัวจริงเสียงจริงวันนี้
ครับ
ก็ได้ออกรสชาติโดยเฉพาะอาจารย์ของผมที่ เป็นว่าที่อธิการรามคำแหงเชียร์มาตลอด <laughs> เออ
ครับ
เรื่อง พลังงานเพราะทุกวันนี้ปัญหาบ้านเมืองเกิดจากพลังงาน ก็พี่น้องก็รับรู้ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วจากอาจารย์ สิ่งหนึ่งที่พี่น้องลืมไม่ได้ก็คือเรื่องต้องตั้งการ์ดให้สูงนะครับ ถึงแม้ว่าโควิดมันจะลดลง แต่สิ่งนั้นอาจจะเป็นภาพลวงตานะครับแต่สุขภาพพี่น้องเป็นของจริง นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อีสานของผม นะครับลงไปที่ใดนะครับก็ปัญหาเจ็บเป็นเจ็บป่วยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องก็ต้องรักษาสุขภาพวันนี้พรรคประชาธิปไตยใหม่ รวมทั้ง อดีตหัวหน้าพรรคพลังงานไทยนะครับได้ให้ข้อมูลไปเยอะแยะรวมทั้งทางฝ่าย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่โฆษกพรรคได้พูดถึง สถานการณ์บ้านเมืองและก็ความเป็นจริงในชีวิตของพี่น้องว่าจะทำไงส่วนผม ภูทินหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ หนึ่งเดียวพรรคร่วมรัฐบาล ยังไงระยะนี้ถ้ายุบสภาไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับรอไปอีกสักสี่ห้าเดือนหลังเอเปก เราจะน่าจะเห็นการยุบสภาเราไปเลือกตั้งมกรานะครับพี่น้องจะได้เห็นมีชีวิตใหม่ระยะนี้ต้องให้งบประมาณผ่านรักษาสภาพบ้านเมือง รักษาสภาพของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อสู้กับโรคภัยโรคใหม่มาอีกคือ ฝีฝีดาษลิงตัวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ สรุปอย่างนี้
ครับ เรียนพี่น้องที่เคารพรักยิ่ง วันนี้พี่น้องก็ได้แลกเปลี่ยน กับ พรรคประชาธิปไตยใหม่หัวหน้าพรรคโฆษกพรรครองหัวหน้าพรรค และผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานมาตลอดรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิวัฒน์ชัย บิดาของท่านเป็นผู้สถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงเดี๋ยวนี้ศิษย์เก่ายึดตำแหน่งทั้งรัฐทั้งราชการระหว่างประเทศหมด นี่คือคุณูปการ และเป็น ลูกไม้หล่นใต้ต้น นะ คุณพ่อของท่านประมวลกุลมาศตั้งมหาวิทยาลัยรามคำแหง ลุงแคล้วนรปติสสขอนแก่นแปรยติเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่ก็เป็นศิษย์เก่า นะผมไปเรียนสองวิชา ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนต่อคิดว่าจะเรียนต่ออีกครับ วันนี้ขอขอบคุณ รองศาสตราจารย์ดรวัชชัยกุลมาศสส สุรทินพิจารณ์ แล้วก็ว่าที่ร้อยโทเอ็มโอดบุญทนแล้วก็ น้องปฏิวัติพิจารณ์ครับที่มาร่วมรายการแล้วก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็ลงพื้นที่
ครับ
นะ ให้ประชาชนตัดสินเพราะ บ้านเมืองของเราประเทศของเราต้องพัฒนาครับวันนี้เราลาพี่น้องชั่วคราวแล้วพบกัน
ครับ
ในสนามเลือกตั้งครับ
ครับครับ
รักษา
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สุขภาพให้แข็ง
อาจารย์ครับสวัสดี
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
แรงครับ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มาก
ครับครับครับ
ท่านเนี่ย
ครับ